สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงสุภาวดีศรีวิชัย ตัวแทนกลุ่มเครือข่ายเยาวชนรักถิ่นรุ่นที่ 1 ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ กลุ่มทอผ้าบ้านหัวหมู่ 12 ตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาค่ะ ที่ตั้งอยู่กลางหมู่บ้านตรงตลาดนัดชายแดนไทยลาว ที่ศูนย์แห่งนี้นะคะเป็นศูนย์ที่อนุรักษ์การทอผ้าพื้นเมือง แล้วก็จะมีกลุ่มแม่บ้านนะคะจำนวน 22 ท่าน ที่รวมตัวกันมาทอผ้าด้วยมือ เป็นผ้าจากธรรมชาติ ดิฉันก็จะพาทุกท่านไปพบกับกลุ่มทอผ้าบ้านหัวค่ะ เรารับกันไปเลย และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่กลุ่มทอผ้าบ้านหัวค่ะ
ผ้า
สวัสดีเจ้า
เจา
อุ้ยยัง้เจ้า
อุ้ยเตาผ้าสีขาวสีตูนเจ้า ต่อให้นายอำเภอเป็นทางเจ้า
อ๋อ
นายอำเภอเป็นไปตัดผ้าตัดเชือกอย่างเนี้ย
เจ้า แล้วอุ้ยเนี่ยจะได้เจ้านี่
อันนี้ก็ที่แรกก็ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ เอามาทัดรอทัดรอก็มาต่ออย่างเนี้ย ต่ออย่างเนี้ย มันจะเป็นไหม
และเรายังไม่จบกันเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีอีกที่หนึ่งไปกันเลย